คุณผู้ชมคะมีความพยายามของกลุ่มมูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรักจังหวัดขอนแก่น เตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ไปติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของมูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรัก ซึ่งมีบทบาทในการป้องกัน แก้ไข ฟื้นฟู และพัฒนาเยาวชนที่มีปัญหาต่างๆ หรือประสบภาวะยากลำบาก ทั้งในชนบทและเขตเมือง ซึ่งที่นี่ดูแลเด็กและเยาวชนกว่า 45 คนครับ
ของเราก็จะดูแลเด็กที่ ขาดคนดูแลครับ พ่อแม่แยกทางกันไม่สามารถดูแลลูกเต้าได้ครับหรือ เด็กที่มีคนเห็น เร่ร่อนตามท้องถนน เร่ร่อนขอทานครับ ก็จะมีคนแจ้งเข้ามาหรือเครือข่าย ครับมีความเสี่ยงก็แจ้งมานะครับ ครูก็ลงไปดูพื้นที่ดูเด็กๆถ้าหนักที่สุดก็จะเป็นที่ถูกกระทำใช้ความรุนแรง เราก็จะทำงานร่วมกับทางเครือข่ายยุติความรุนแรงในเด็กและสตรี ครับแล้วก็เครือข่ายที่ เครือข่ายของคนไร้บ้านครับก็มีแต่ทำงานร่วมกัน
ครูสุริยาบอกกับพวกเราว่าในสถานการณ์พิเศษที่มีการระบาดของโควิด -19 นี้ ทางมูลนิธิก็ต้องปรับเปลี่ยน โดยมีแนวปฏิบัติชัดเจนของเด็กๆในบ้าน และผู้ที่แวะเวียนมาหาน้องๆ โดยแบ่งแยกออกเป็น2ชั้น คือบริเวณด้านนอกสุดสำหรับรับของบริจาค จะมีเยาวชนคนโตดูแลลงทะเบียนรับของ และถัดมาเป็นพื้นที่บ้านชั้นใน ซึ่งจะเป็นที่พักของน้องๆที่ตัวเล็กลงมาและเด็กอ่อน รวมถึงที่ทำอาหาร ซึ่งตอนนี้ไม่ได้อนุญาตให้คนนอกเข้าไป การคุยกันก็ต้องเว้นระยะห่าง แต่ยังสามารถส่งรอยยิ้มและกำลังใจให้กับน้องๆได้ ซึ่งบ้านลูกรักใช้มาตรการนี้มาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพื่อลดความเสี่ยงในการดูแลน้องๆด้วยกัน
จากที่พื้นที่ผืนเดียวนะครับ เด็กๆวิ่งเล่นได้ทั่ว จะมามุมไหนของบ้านก็ได้ ตอนนี้ก็เลยกั้นให้เป็นโซนขึ้น นะครับโดยโซนข้างหน้ากับโซนข้างหลัง โซนข้างหลังก็จะต้องเน้นคนที่เราจะต้องดูแลพิเศษเช่นเด็กเล็ก เด็กเล็กเด็กอ่อนส่วนโซนข้างหน้าก็โซนที่เราจะต้อง พบปะกับผู้คน ทำการค้าขายสินค้ามือสอง ให้สอนเรื่องของเชื้อโรค ทีนี้ก็ยังไม่ละเอียดด้านน้องด้านข้างใน ก็เข้าใจว่าพี่ๆที่อยู่ข้างหน้านี่คือติดเชื้อโรค <laughs> ก็กลัวนะครับกลัวจากที่เคยเข้ามากอดก็กลัวแต่วันหลังเราก็ปรับละ เชื้อตัวนี้มันพี่ๆยังไม่ติดแต่ว่าพี่ๆเสี่ยงน้องด้านในก็ต้องเห็นคุณค่าที่พี่ๆที่อยู่ข้างนอกด้วยว่า พี่ๆที่อยู่ข้างนอกยอมเสียสละทำกิจกรรมหลายอย่างเสี่ยงเพื่อเรานะ พวกเราที่อยู่ข้างในก็ต้องขอบคุณพี่ๆ
สำหรับผู้ที่อยากร่วมแบ่งปันให้กับน้องๆ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังสามารถแวะเวียนไปส่งกำลังใจและของใช้จำเป็นให้กับน้องๆได้ แต่ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ พุทธิสันกัญญาพันธ์ ทีมข่าวพลเมืองรายงานจากจังหวัดขอนแก่น